มาแล้วครับ สวัสดีครับ พบกับการผ่านด่านนะ หอคอยอนันต์ด่านที่ห้าสิบต่อนะครับ นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับบอส เคาะไปเรื่อยๆ เคาะไปเรื่อยๆ มาเลนกลาง เคาะไปเรื่อยๆ ลุ้นเอา ว่ามันจะตายไหม อืมอืม damage ก็ยังไม่ล่วง เดี๋ยวขึ้นล่าง เดี๋ยวไปบน เดี๋ยวไปกลาง โอ้โห อย่างโยกเลย โยกเลนน่าดูเลย คือถ้าเปรียบเหมือน อาร์ โอ วี ฝั่งซ้ายเหมือนป้อมเรา นะฮะ
โจโจโดนแบบเนี้ย
ตอนนี้ก็คือแบบเราโดนยับเลยนะครับ เนี่ย แล้วเลนบนมา เอ้ย กัน กันคลิปก่อน คลิปมาเลนบน ตรงกลาง นี่ออกตัวไม่ทันเป็นไง เผลอ เรียบร้อย เข้าไปตีป้อมสำเร็จ ต่อครับ นี่ยังไม่ผ่านเลยนะ เล่นได้อีกเก้าครั้งนะ ขนนกหมดก็หมดนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะครับ เหมือนตัวเรามันยังไม่โหดพอ อืม damage ยังตีแบบเจาะมันไม่แรง เลือดเป็นไม่รู้ เลือดเป็นพันล้านเลยมั้ง อือ
อยู่ที่ไหน
สำหรับเจ้าบอสตัวนี้
Nothing nothing.
มียุบบ้างครับนิดหน่อย มียุบบ้างนิดหน่อย เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสาม ใช่ไหมยุบทีละเปอร์เซ็นต์ ยุบทีละเปอร์เซ็นต์ เลนกลางปล่อยว่างอีกแล้ว เผลอไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็ลงล่างตบล่างมาอีก ยังครับ มันยังไม่กระพริบก็ปล่อยก่อนครับ มาแล้ว กระพริบแล้วเลนล่าง อืม แล้วตัวเด็กน้อยสีน้ำเงินนั่นก็เก่งเก่ง ค่อยๆคานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมมาก็โอ้โห ทำเนาะ เก่งอะไรอย่างนั้น เออ เพื่อนลงไปตีให้หน่อยดิ ขอ damage จัดจัดแป๊บหนึ่งเพื่อน เออ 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 ห้าสิบ ไปเลยล่าง อ่า เหลือห้าสิบแล้ว ตีไป ตีไปเรื่อยๆ เฮ้ย กลาง กลาง กลางล่าง ล่าง โอ้โห เดินไวด้วยดิ บน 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 โอ้โห แตก โอ้โห โอ้โห รู้สึกจะเยอะไปเรื่อยแล้ว แล้วตัวก็จะแข็งขึ้นเรื่อยๆด้วยนะเออ เอาเอาเอาหายไปไหนอะ ฮะ ไม่มองไม่เห็นกลาง เอาหาย เฮ้ยเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เอาเลนบน แปด เอาเอาเอา เอาเหลือแปดไม่ตายอีกเหรอ เฮ้ยเกินไป กลาง กลางกลางพี่กลางกลาง เอาเร็วเหลือหนึ่งนาทีแล้วพี่ ตบสิตบตบเอาล่าง ล่างครับพี่ล่างครับพี่ล่างล่างล่าง อ่ะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปกลางอีกรอบหนึ่งพอตัวเราหายนะ มาแล้วสงสัยจะแพ้ครับงานนี้ นั่นไงครับตามที่พูดเลย เจ็ดเปอร์เซ็นต์สุดท้าย เวลาเหลือยี่สิบวิ หกเปอร์เซ็นต์ สิบสามวิ กับหกเปอร์เซ็นต์
And a half. Ten seconds. Ten
โอ้โหห้าโอ้โหดูสินะ ก็ยังไม่ผ่านครับ เกือบ ได้แค่เกือบ แม่ เอาใหม่ เหลือห้าเปอร์เซ็นต์สุดท้ายเวลาหมดก่อน ปาดเถอะ บนมากลางมา เดี๋ยวเก็บเพื่อนไว้ตอนมันเหลือน้อยๆดีกว่ามั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาจังหวะเอาเพื่อนหยอด ตอนที่มันยืนเลนไหนนานๆ ไปบนละ นี่แหละนี่แหละเอาตบก่อนเอาเพื่อนตบแรงๆก่อนนี่นี่เอา damage ตอนนี้ก่อน นี่แหละนี่แหละมันอยู่บนเนี่ย ตบดิเพื่อนไม่จะโดน stun โอ้โหเอ้ย เออขึ้นไปเขา stun เนี่ยงง งงงงโอ้ ตายแล้ว อะไรครับเนี่ย งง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 ง โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห พี่จะโยกไปถึงไหนเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวพี่ทำทรงจะตาย อ้าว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  ทำทรงเจ็บทำทรงเจ็บ ทำทรงแบบเจ็บเจ็บหนักเมื่อกี้ เอาหายไปไหนอะ เอามาเลนล่าง เฮ้ยมันแปลงร่างได้นะ นี่มันหายตัวได้แป๊บหนึ่ง เฮ้ยบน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  เอาชนะแล้วเหรอ เรียบร้อยครับสำหรับด่านห้าสิบ ผ่านไปได้เรียบร้อยฮะ แม่มันอยู่ที่จังหวะด้วยนะมันมีการแปลงร่างหายตัวด้วย อ้าวเก็บมาแล้วนะครับสำหรับ hyper แปดดาวนะครับ ก็ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นนะไม่มีสูตรไม่มีอะไรมาก ก็เพียงแค่ดูมันสลับเลนแล้วก็ ใช้ลดแร่สักหน่อยหนึ่งใช้ตัวแร่น้อยๆเท่านั้นเองนะครับก็ผ่านกันได้ไม่ยากนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ กับลุงมานีชูใจเดี๋ยวพาไปดูตัวกันสักนิดนึง ตัวที่เล่นเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นชุดนี้ นี่ ชุดนี้นะครับทีม ทีมนี้เป็นหลักเลยนะครับที่ตีเมื่อกี้ มีตัวชนสองตัว ตัวชนคือเจ้า จกกก หรือว่าเตี่ยวหุย แล้วก็ตัวบาวตัวตลกนะครับ แล้วก็ตัวทำ damage ก็เป็นตัวนี้ครับ ลดแร่หน่อย ถามว่าลดแร่เยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะ อ่าลดแร่ไป ออกตัวไวขึ้น นะฮะจาก แปดจุดสี่ ก็ลบไปอีก หนึ่งจุดเจ็ด ก็เหลือประมาณ หกจุดสี่ ได้นะครับ หกวิ แล้วก็เป็นดาวินชีครับนะ ดาวินชีตัวนี้ อันนี้ออกเร็วครับออกประมาณ สี่จุดห้า วิ แล้วก็ตัวนี้ damage เช่นกัน ตีหกล้านครับเลือดยี่สิบสามล้าน แร่เยอะนะครับแต่ว่าออกออกไว ออก หกจุดห้า เนื่องจากเขา max นะครับ อ่าเนื่องจากเขา max ก็ใส่ เป็นเลือดใส่เป็นธนูใส่เป็น แหวนคิจะได้ตีแรงๆนะครับส่วนแถวสองเนี่ยเอาไว้กันเฉยๆ กันเวลาลูกมันมาเห็นไหมไอ้ลูกตัวนั้น ตัวเด็ก ตัวเด็กสีฟ้าๆที่มันคานต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมมาปวดเราอ่ะ เอาไว้เผื่อเราไม่ทันแล้วก็สลับทีม A ทีม B นะครับ นี่แบบนี้เวลานั่นก็ดูให้ดี มันไปเลนไหน มันจะกระพริบหนึ่งวิแล้วก็โยกลง โยกตามให้ทันให้ทันนะครับ อ่า ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็เล่นกันให้ผ่านนะครับ
อู้ อู้ไนซ์
จะได้ได้เจ้า กบ hyper แปดดาวเรียวนามาครอบครองหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวลุงค่อยไปดูว่าลุงจะอัพตัวไหน นะครับคิดว่า เดี๋ยวรอตัวนี้ ใกล้ๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวก็จะทำ เอลซ่าฮะ ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คงต้องแม็กอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยว ยังขาดอยู่อีกเยอะพอสมควร เพิ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ ก็ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าห้า สองร้อย สองร้อยห้า สองร้อยสิบ สองร้อยสิบห้า สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยสามสิบ โอ้ สองร้อยสามสิบห้า สองร้อยสี่สิบ ก็ประมาณสิบเอ็ดตัวนะครับ ถึงจะเต็ม ก็คือเต็มก็คือยี่ ยี่สิบห้านะครับ อีกประมาณสิบเอ็ดตัวนู่นอีกนานนะครับ นะ หรือไม่แน่อาจจะทำตัวนี้ นี่นะครับ เพราะตัวนี้ใกล้แล้วนะครับ ตัวนี้ขาดอีกแค่ไม่เท่าไหร่ สองร้อยสิบ นะ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า นะครับ กบดำห้าตัว แล้วก็กบ hyper หนึ่งตัว นี้ก็จะ max ตัวบินก็จะ max เช่นกันนะครับ เอาละขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้มากๆด้วยนะครับ ได้ประโยชน์อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ